เข้ากรุงเทพ
อ้ายได้ใจจ้ะ
อยู่นี่ล่ะ
อ้ายสวัสดีค่ะ อีหยังคือไลฟ์สดสิบอกเพื่อนคน
<laughs>
เขาไล่ก่อน
บอก
อันนั้นมาแม่
อีหยังไร
มาแม่เลิกตี 2เป็นวะ
โอ้ยเจ้าเลิกจะโง่งานหิวเลยจอดเตียง
ทอดแกงมาข้าวเดียวก็ได้ดอกไกลๆนึง
อุ้ยกันรวดร่วมจอย
มารวมจอยดูนี่
จอดมันบ่ข้าวตี้ขึ้นรถขั้นนะครับ
เอาดนเทือมาหาไอ้แหน่มันบ่เสียเวลาหลายดอก คันว่าฮักแพงกันก็ได้เดือนละเทือก็2 เดือน สิล่ะเขาได้เป็นดาราได้มีรายการรายหยังกันเว้าน้ำยาก
อุ้ย
เออเว้าไปเนาะ
เฮากับหมอลำ
เพื่อนที่นี้เลย
ไปลำน้ำทงไงทงหน้าเนาะ
เฮากับหมอลำก่อน
เพิ่นก็ไปอยู่ในห้างในหยัง อยู่ในแอร์ในหยังเฮาก็อยู่กับดินกินกับหญ้าเนาะ บ่ค่อยมีคนอยากคบแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
ว้าย
<laughs> บอกคือบ่
เอาคือแห้ง คือแห้ง
แต่พ่อไม่แน่ใจว่าเขาถือหรือเปล่า
อ๋อ
มันเป็นศาลเจ้า
ชื่อเขาแล้วบ่พ่อ
อันไอ้กินอยู่บ้านย้ายมื้อนี้มาซ้ำสูงมาแวะกินข้าวอยู่บ้านแอนไหมบ้านย้ายอ่ะ ก็เลยอัน <coughs> กินเมี่ยงปลาเพิ่นสาปลาได้ปลาคอใหญ่
ฟ้า ย่ำลงในตอนนี้
แม่น
ลงปลาซาเลย
ไม่บึงแล้วส่วนไปหากินปลาขอน อันเมื่อยก็บ่ต้องมาคันบ่เมื่อยคันมา
คิดหอดอยู่อ้าย ลงกรุงเทพจังมือใจเกินร้อย
ปาดอายุยาวอยู่เด้ล้อมอันพออันมีงานเจ้าภาพนำ แม่นมันมีงานเจ้าภาพนำแม่นางอันมันก็เลยเป็นหลายมือเป็นวันที่4ยังสิได้ขึ้นมา
ไปพ่อเทพเดี๋ยวว่าค่ะ
ได้อยู่ไสก็ได้ เดี๋ยวนี้บ้านนั้นมีบริเวณแล้ว
ดีบ่
แม่น เฮ็ดเดินทั้งนอก ไอ้บิวมันไปบ้านกรุงเทพเขาเทื่อหนึ่งเลยเนาะบ่เคย
แค่นั้น
ไป
หอดไปนอนไปอาบน้ำพุ่น
โอ้เออที่ว่าแบบ